น้องออกัสโตเป็นสาวแล้วสวยได้แม่ ลูกสาวคนโต ของเปิ้ล นาครโตเป็นสาวแล้วสวยได้แม่ น้องออกัส ลูกสาวคนโตของเปิ้ล นาครศิลาชัยกับภรรยาสุดที่รัก จูน กษมาโตเป็นสาวแล้วสวยเฉี่ยวไม่แพ้แม่เลยทีเดียว ความสวยที่เปล่งประกาย ภาพล่าสุดที่ แม่จูน กษมาได้โพสต์รูปลูกสาวคนลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นว่า ขโมยรูปลูกมา แบรดอนอีเข้าละงานพร้อม 24 2028 SISILA SILACHAI COC แสบแสบปวดกระบาล 3 อ 3 แสบแสบปวดกระบาล ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมความสวยของน้องออกัสกันยกใหญ่ บอกเลยว่าน้องออกัสโตเป็นสาวแล้วสวยเฉี่ยวไม่แพ้แม่เลยทีเดียว มุมมองของชาวเน็ต หลังจากภาพของน้องออกัสถูกโพสต์ลงอินสตาแกรม ชาวเน็ตต่างพากันคอมเมนต์ชื่นชมความสวยของน้องออกัสกันอย่างล้นหลามบางคนบอกว่า พี่ออ พี่หวงพี่ออมากเลี้ยงมาตั้งแต่นั่งกินสปาเกตตี้ ตอนนี้เป็นสาวแล้ว พระคุ้มครองเทวดารักษานะลูกสวยวันสวยคืนหงมากเลยอาโอยยย พี่ออสวยมากสดใสจังเลย โตมากสวยมากกกก สวยย่อยอะ สวยย่อยมากคาบก เป็นต้น ความสัมพันธ์ของครอบครัว จากภาพและข้อความที่แม่จูนโพสต์ลงอินสตาแกรม สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของครอบครัวศิลาชัยแม่จูนดูจะห่วงลูกสาวคนโตเป็นพิเศษ ส่วนน้องออกัสเองก็ดูจะสนิทกับแม่มากเห็นได้จากแคปชั่น ที่แม่จูนเขียนว่า ขโมยรูปลูกมา แร่ดอนอีกเขาล่ะ สรุป น้องออกัสลูกสาวคนโตของเปิ้ล นาครโตเป็นสาวแล้ว สวยเฉี่ยวไม่แพ้แม่เลยทีเดียว ความสวยของน้องออกัส สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความอบอุ่นของครอบครัวศิลาชัย เชื่อว่าน้องออกัสจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สวยทั้งกายและใจ